เธอจะมากับใคร เธอจะสวยยังไง ฉันก็ไม่ขอเกี่ยว เธอจะกินอะไร เธอจะสั่งอะไร ใจฉันมันห่อเหี่ยว เธอจะแย่งทำไม เธอจะรู้ได้ไง ว่าเค้กมันเหลือชิ้นเดียว Sweet little cake this Sweet little cake this เธอจะห้ามทำไม เธอเป็นบ้าหรือไร ฉันจะดูดนตรี เธอจะอ้วนยังไง เธอจะดำแค่ไหน เธอนั้นคือของฟรี เธอจะดูดยาไอ เธอจะกินยาบ้า ฉันก็คงดูดี Sweet little cake this Sweet little cake this เธอจะเทียร์ทีมไหน ผมจะเทียร์ทีมไทย เธอก็แพ้อยู่ดี เธอจะรวยแค่ไหน เราจะจนยังไง เค้กของผมอยู่ดี เธอจะทิ้งจะขว้าง เธอจะชู้ไปบ้าง กับผมไม่ใช่ของฟรี Sweet little cake this Sweet little cake this ครับ ก็ จบไปหนึ่งเพลงนะครับ เกี่ยวกับเพลง Sweet Little Cake Tit นะฮะ ก็เป็นเกี่ยวกับ บทเพลงที่ เนื้อหาเพลง กับ bakery coffee สถานที่ท่องเที่ยว ก็ส่วนใหญ่ชีวิตของมนุษย์ก็ จะวนเวียนอยู่แค่ตรงนี้นะฮะ ก็คือท่องเที่ยว ทำงานเข้าวัดเข้าวา แล้วก็กินนะฮะ ก็สุดท้ายของชีวิตก็ทุกคนก็ต้อง ล้วนต้องตายกันทุกคนนะครับ แต่ แต่ก่อนที่เราจะตายเนี่ย เกิดมาบนโลกนี้ ผมคิดว่าเราทุกคนควรที่ จะใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ แล้วก็อยู่กับคนที่เรารัก แล้วก็คนที่จริงใจกับเรานะฮะ เพื่อนฝูงหรือว่าผู้ใหญ่ ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสเรา ในการเปิดตัวตลาดสินค้า เราเป็นเจ้าของสินค้าเจ้าของแบรนด์ ก็ทำให้ดีที่สุด สำหรับลูกค้าที่เขาไว้วางใจเรานะครับ ครับผม ก็ ของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ แบรนด์ผมนะฮะก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับ คือรูปหัวใจเนี่ยของผมความหมายของผมเนี่ย ก็คือระหว่างหัวใจกับสตรอเบอรี่เนี่ย ผมมองแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย หรือจะเป็นต่างประเทศนะครับ คือจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ หัวใจมากก็คือหัวใจคืออะไรครับก็คือความรักของ ครอบครัวเพื่อนฝูง แล้วก็คนรักนะครับก็คือ จะมีวันสำคัญ ทุกปีทุกเดือนทุกวัน วันสำคัญที่สุดก็คือ จะเป็นวันวาเลนไทน์ นะฮะก็ผมก็ฝาก ขนมเบเกอรี่นะครับเปิ้ลแอนด์แอม bakery coffee ทุ่งคุนะครับจะสั่งเป็นทอฟฟี่เค้กหรือ จะเป็นเค้กกล้วยหอม นะฮะหรือว่าเค้กหน้านิ่ม ผม รับจัดทุกอย่างนะครับผมคือเน้นให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับก็คือไม่ได้เน้น กำไรอะไรมากมายครับผมก็เน้นให้เพื่อนๆรับประทานแล้วมีความสุขก็คือ ไอ้จุดตรงนั้นก็คือความสุขของผมนะครับ ครับผมก็เนี่ยครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้านะครับของของผมเลย ก็คือ เค้กกล้วยหอมนะครับผมอันนี้ทำเอง เอ่อแล้วก็ตีเองตีแป้งเองตีไข่เองทุกอย่างนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม